ตั้งค่าเปิดปิดการแก้ไขคำสั่งซื้อ วิธีการเปิดให้ผู้ซื้อแก้ไขสินค้าในคำสั่งซื้อได้ กดไปที่ปุ่มตั้งค่า เข้าไปที่ตั้งค่าร้านค้า เลือกบัญชีที่เชื่อมต่อกับแพลตฟอร์ม ให้คุณกดดูรายละเอียดด้านขวามือของแถบชื่อบัญชี กดคลิกเปิดที่ปุ่มรองรับผู้ซื้อในการแก้ไขสินค้า ตัวอย่างลิงก์คำสั่งซื้อที่ลูกค้าของคุณได้รับ ซึ่งลูกค้าสามารถแก้ไขข้อมูลในคำสั่งซื้อได้ เช่น กดเพิ่มหรือลดจำนวนของสินค้าที่ทำการ CF ไปก่อนทำการชำระเงิน จำนวนยอดชำระที่ปรับเปลี่ยนไปตามความต้องการ สามารถกดเลือกวิธีการชำระเงินได้ เมื่อกดปุ่มยอดชำระ ลูกค้ายังสามารถปรับเปลี่ยนสถานที่จัดส่งได้ ตามที่อยู่ที่แจ้ง หรือจะเป็นไปตามประวัติที่เคยสั่งซื้อไว้ จากนั้นลูกค้าก็จะทำการชำระเงินผ่าน QR Code และแนบสลิปการโอนเข้าสู่ระบบ เพื่อยืนยันการสั่งซื้อและเสร็จสิ้น การปิดไม่ให้ผู้ซื้อแก้ไขสินค้าในคำสั่งซื้อ กดคลิกปิดที่ปุ่มรองรับผู้ซื้อในการแก้ไขสินค้า ตัวอย่างลิงก์คำสั่งซื้อที่ลูกค้าได้รับ ลูกค้าของคุณจะไม่สามารถแก้ไขจำนวนสินค้าที่สั่งไปแล้วได้ แต่ยังคงสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการชำระเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ SCB QR บัตรเครดิต โอนเงินผ่านธนาคาร และ COD เก็บเงินปลายทาง เมื่อกดยอดชำระก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงิน และทำการอัปโหลดสลิปการโอนเงินในทันที เพื่อยืนยันการสั่งซื้อ และทั้งหมดนี้คุณสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามรูปแบบของการทำธุรกิจที่คุณต้องการ ยืดหยุ่นได้ในทุกสถานการณ์ครับ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่ Facebook JST ERP Thailand หรือทาง Line @JSTERPTH